กระหายแชมป์กระหายแชมป์ยิงยับ หนีไปไหนน้อง หนีไปไหนพี่ มันคือพี่น้อง ดูเกาะฟ้าพี่ด้วยอย่างยาววิ่งมาเยิบเยิบวิ่งมาเยิบเยิบไปอุ้ยหูต้องไวนี่ไงกำลังบอกหูมันต้องไวไงน้อง ยิงแล้ว เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้ผมมีชัย อย่าบอกนะว่าจะไปเก็บของอย่านะ ถ้าเก็บก็เรียบร้อยสิลูก บัง bye bye Don't you worry with our love, baby. Don't you leave but love that now. Sleep my love, love one day, baby. All your way, but love this that's now. เป็นไง เป็นไง นุ่มไหมแบบบอสซงบอสซ่าอะไรเงี้ยนะ แบบฟังร้านกาแฟเงี้ยครับนะ อุ้ยมีคนลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกคงอีกครั้งอีกเค้ง หล่อไหมหล่อไหมอุ้ยลงกันมาใหญ่เลยครับท่านผู้ชมแหมปะหาปืนดีกว่าครับ เดี๋ยวจะตุยซะเปล่าๆเมื่อกี้เป็นเวอร์ชั่นแบบภาษาแบบ ลาตินอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรอก ผมว่าคุณผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่ผมร้องเนี่ยมีความหมายนะครับ แต่ว่าได้ทีเดียวได้ทีเดียวหุยเฮ้ย ได้ทีเดียวได้ทีเดียวได้ทีเดียว พี่ไม่ใจดีนะวันนี้พี่กระหายแชมป์กระหายแชมป์กระหายแชมป์ยิงยับ คนอื่นเขาวิ่งเข้าวงเก็บของ ส่วนพี่วิ่งออกนอกวงให้วงแดกเพื่อเก็บของ โหดจัดอะ หนีไปไหนน้อง หนีไปไหนปามีดปามีด อุ้ย คนเนี้ยก็ยิงบ่อยท่านผู้ชม ชื่อต้น แล้วก็มีชื่อภาษาแบบ ภาษาอะไรผมก็เรียกไม่ถูกหรอก นั่นแหละ ยิงเยอะ ยืนยันครับว่าชะท้ายเจอคนแน่นอนครับ ผมดูแล้วผมลงมาเนี่ยผมเห็น ชื่อคนทั้งนั้น ดุที่สุดมันคือพี่ มันคือพี่น้อง ดูเกาะฟ้าพี่ด้วยอย่างยาว จะคนหรือจะบอทพี่เปิดเกาะฟ้าไว้ก่อน เขาเรียกพลังซุปเปอร์ไซย่า ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าท่านผู้ชม เอา snipe ไปกินดีกว่า วิ่งมาเยิบเยิบวิ่งมาเยิบเยิบ อุ้ยเหลือ8คนแล้วท่านผู้ชม รวดเร็วทันใจอะไรขนาดนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งครับ ผมต้องจัดการ คนจริงยิงแต่โดนพี่เนี่ยเฮ้ยมาแท็กอะไรพี่เฮ้ย แท็กพี่ได้ยังไง ยิงให้พัง เสร็จเรา ปุ๊กปุ๊ก ไม่งั้นเดี๋ยวมันรู้ครับว่าเรามา ว่าเราอยู่ตรงนี้ หูต้องไหวอุ้ยหูต้องไหวนี่ไงกำลังบอกหูมันต้องไวไงน้อง เก็บ6นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะหลบตามบ้านสีส้มๆแดงๆนี่แป๊บนึงก่อนนะครับ นักบินนะนักบินผมเห็นเลยครับ ชื่อนี้ยิงเยอะ เจ้าจะยิงเยอะเกินไปแล้ว นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ เก็บเกลี้ยงเลยท่านผู้ชม นี่ไงเก็บอีกแล้ว แต่ด้านหน้าเนี่ยผมดูแล้วยังไงก็น้องบอท น้องบอทแน่ๆเราจะปล่อยเขาไว้ครับ ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละเนี่ยนักบินยิงอีกแล้ว เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้ผมมีชัย จะปล่อยให้มันยิงไอ้ตัวนี้ไงแล้วเราเข้าซ้ำเลย แผนผมเป็นไง สุดยอด น้องบอทต้องช่วยพี่นะเมื่อวานน้องบอททำพี่เสียเรื่องอะ airdrop อะ airdrop อะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย อิ่มเลยนะน้องเก็บไม่แบ่งใครแม่มามาออกมาออกมา ออกมาได้แล้วน้องอุ้ยอุ้ยใครวะ ไอ้บอทบ้าเอ้ยมันรู้ตัวหมดแล้ว ไอ้บอทเวนเฮ้ยเสียเรื่องเลยฮ่า มันรู้ตัวเลยเพราะน้องบอทนั่นแหละอุตส่าห์ย่องเข้าไปเนียนๆเอ้ย ตอนนี้เหลือ3ครับ นักบินโผล่มายิงบอทเดี๋ยวนี้ อุ้ย มีการทุบไอ้นั่น ไปต้องรีบไปแล้วครับท่านผู้ชมอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย มันทุบกล่อง airdrop อ่ะมันไกลเกินระยะ render ครับ นั่นไงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว มันยิงน้องบอทตัวนั้นแน่นอนครับนั่นไงบอทคว่ำอย่าบอกนะว่าจะไปเก็บของอย่านะ ถ้าเก็บก็เรียบร้อยสิลูกบัง bye bye เห็นไหมเราผมบอกแล้วบอทตัวนี้มีประโยชน์ เราถึงไม่เก็บมันไง โอ้โหสุดยอด ได้มาเท่าไหร่ครับ7 kill ทึมดึมมาเรียบร้อยครับ นะขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ ได้แชมป์มาได้แชมป์มา ป่าพี่โมดไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะไปฝึกร้อง Don't you want you want a ball baby Don't you live but love that now.